ป๊า
ฮะ
มีอะไรให้ดู
อะไร เครื่องดูดฝุ่น โอ้ ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอจริงปะเนี่ย
ต่อไปก็คือแบบลูกสปาเกตตี้หกก็คือจบนะ สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ว่าการเลี้ยงลูกสไตล์ของบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นแบบปล่อยๆ หวานพยายามจะให้เขาเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตัวเอง ยกตัวอย่างง่ายๆก็เช่นเวลาทานข้าวนะคะ ทุกคนก็จะต้องไปหยิบจานเอง หยิบแก้วน้ำเอง และทุกๆอย่างเนี่ยก็จะถูกจัดวางไว้ในที่ที่เด็กหยิบถึง แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องราวหกเลอะเทอะบ้างตามประสาเด็กๆ แต่ยิ่งเลอะก็ยิ่งเยอะประสบการณ์คือคำพูดที่จริงแท้ค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของแม่ก็ต้องมีอุปกรณ์ที่พร้อมเสมอไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์อะไรก็ตามค่ะ ซึ่งผู้ช่วยของหวานในวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ เครื่องดูดฝุ่น Bissell Crosswave Cordless บอกเลยว่าเครื่องนี้ไม่ธรรมดามากๆ เป็นมากกว่าเครื่องดูดฝุ่น เพราะเขาสามารถดูดล้างและเช็ดแห้งได้ในเครื่องเดียวค่ะ เราสามารถทำทุกอย่างที่หวานพูดไปดีได้ในเวลาเดียวกันเลย ต่อให้เป็นอาหารที่หกก็สามารถดูดขึ้นมาได้ และเพื่อความสมจริงเห็นภาพ ทางเราจะไปชวนเด็กๆ มาจำลองสถานการณ์ที่มักเกิดขึ้นในบ้านเราให้ดูกันค่ะ อันนี้คืออาหารโปรดของเราที่พวกเรากินเป็นประจำใช่ไหม สิ่งที่มาม่าจะให้ทำก็คือซ้อมให้เหมือนจริงที่สุด เวลาเราถืออาหารเนี่ย แล้วบางทีเราทำหลุดมือ แล้วมันก็ตกคว่ำลงไปที่พื้นครัว ทำคว่ำให้เหมือนกับสถานการณ์จริงที่เราเจอกันเป็นประจำโอเคไหมอ่ะเฮีย สมมติว่ามาม่ารีบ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 เฮ้ยเฮ้ยหกหก น้องตั้นอ่ะชอบหกอย่างนี้ใช่ไหม ฮะ ยังไม่พอค่ะ ปกติใครชอบเธอมาทอดไข่ แล้วบางทีอ่ะเวลาเด็กๆจะหยิบไข่แล้วมันก็ตกลงไปที่พื้นใช่ไหม
เราจะกินนั่นละ
กินไม่ได้เพราะมันตกไงเด็กๆก็ชอบทำให้มันแบบมาครัวมามาลงวุ่นวายอย่างเงี้ยแล้วคอยดูนะว่ามามาวันนี้มามาจะจัดการยังไง วันนี้มามาจะจัดการด้วยเครื่องเดียว และนี่ก็คือตัวช่วยของพวกเราในวันนี้ค่ะ เด็กๆคอยดูนะ ว่ามามาจะใช้แค่เครื่องนี้เครื่องเดียว ดูดล้างแล้วก็เช็ดแห้งพื้นให้สะอาด โดยไม่ต้องใช้กระดาษทิชชู่ผ้าขี้ริ้วอะไรใดๆเพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้น เริ่มแล ย โดยเครื่องดูดฝุ่น Bissell รุ่น Crosswave Cordless จะทำงาน 3 ขั้นตอนพร้อมกันคือ 1. ดูดฝุ่นแห้งหรือน้ำและเศษอาหาร 2. ล้างพื้นขจัดคราบ 3. เช็ดแห้ง เพียงแค่เราดูดลงไปครั้งเดียว ก็สามารถทำความสะอาดได้ทั้งแบบฝุ่นแห้งและแบบเปียกเลยค่ะ ช่วยลดขั้นตอนการทำงานบ้านไปได้จริงๆ และที่สำคัญนะคะก็คือเครื่องเนี้ยเขามีแยกเลยระหว่างถังเก็บน้ำดีแล้วก็ถังเก็บน้ำเสีย ซึ่งตรงเนี้ยก็สามารถถอดออกไปล้างได้ง่ายมากๆ แบบนี้เลย นี่ จ้า ว้าว อันนี้มีไข่กับสปาเกตตี้กับโจ๊กที่ใครทำหกคะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปล้างกันโอเค
โอเค
โอเค เครื่องที่หวานใช้จะเป็นรุ่นแบบไร้สายนะคะ ใช้งานได้ 2 โหมดสำหรับพื้นพรมขนสั้น และสำหรับพื้นทั่วไปค่ะ การถอดล้างทำความสะอาดง่ายมากๆ แค่เทน้ำเสียทิ้งแล้วก็ล้างทำความสะอาดเลยสะดวกมาก อันนี้เขามีน้ำยาสูตรเฉพาะของ Bissell แถมมาด้วยนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆ ช่วยขจัดคราบมัน คราบเหนียว และกำจัดกลิ่นได้ดีเลยค่ะ และนี่ก็คือความสำเร็จอย่างสวยงามแบบที่แม่ยังไม่ทันจะเริ่มเหนื่อยเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ถ้าอาหารหกก็ต้องเก็บต้องเช็ดต้องดูดแล้วก็มาเช็ดอีกทีก็คือวุ่นวายที่สุด แต่ตอนนี้มีตัวช่วยคือเครื่อง Crosswave ก็เบาขั้นตอนการทำงานไปได้เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังสนใจว่าอะไรมันจะดีขนาดนั้นเครื่องเดียวครบจบทุกอย่าง สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่ Facebook Bissell Thailand หรือ แอดไลน์ Vita Inno นะคะ และตอนนี้เขามีให้ทดลองสินค้าได้ด้วยที่ Central Home Pro Power Buy และ The Mall นะคะ ใครสนใจก็สามารถไปดูกันได้นะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย